ใช่ไหม
เงียบเอ็ดดี้ เงียบแน่
สบายดีเด้อพนตีกันแล้วท่านนะ
อ้ำมันจะมีแห้งอ่ะ อ้ำมันเปื่อย สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีพี่น้องป้าลุงอาและ FC ทหารผู้เบิ่งเบิดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ทุกคนพาคนไข้มาเปิดหูเปิดตา เปิดหูเปิดตาอีกจังไงแท้
บางคนว่า คำแสงคือคนสิตาย จักมันคอมเมนต์อิหยัง
มันมาให้กำลังใจ
คอมเมนต์ก็บ่เป็นตาสะแตก พวกคอมเมนต์แต่ละคนเนาะ เมื่อยแต่บล็อกเมื่อยแต่อันนั้นแหละ
เปิดครอบครัวเป็นห่วงเด้
เม้น จักเม้นกันแนวใด
เป็นห่วงเฮาก็มี
บ่สิตายจั่งใดคนไข้ก็หยังวะ สิให้ยิ้มให้หัวให้ม่วนซื่นโฮเซลมันก็บ่แม่นคนไข้แหล้วเนาะ
คือเป็นห่วงหลายเลย
มันก็บ่แม่นคนบ่สบายเลย อันนี้ก็คนไข้คนบ่สบายก็ยังวะ ไข้ยุง
พากันในทาง
ไข้ยุงก็เลยเป็น เนาะมื้อนี้มื้อที่6ก็ มื้อที่6ก็ถือว่า
โอเค
ไข้กว่าทุกมื้อแต่ว่าบ่ทันได้นอนพี่น้อง 4คืนบ่4คืนเนาะ4คืนติดบ่ได้นอนพอคืนพี่น้อง แต่ว่ามานอนเอาตอนกลางเว้นเอาหน่อยหนึ่งพี่น้อง นอนแต่ตอนกลางเว้น มื้อวานนี้น้อยเดียวนอกนั้นตอนกลางเว้นมื้อใดก็บ่ได้นอนมื้อนี้ก็บ่ได้นอนเนาะ เฮ็ดให้เมื่อยพี่น้อง
โอ้น้ำงามกว่าข่อยอีก
ไข้เมื่อยเมื่อยญ้อนไข้ก็พอแรงแหละยังมาเมื่อยญ้อนแบบว่าบ่ได้นอน
ดำซอยบ่ล่ะ ให้ดำซอยบ่
อ่านก่อนเด้อบาทหนึงเด้อ
มันกะแล้วงามเลย มันคือมาใส่กะได้เหรอ <laughs> แต่มันยังหน่อยต้อง
ลำบาดเดียวบ่ได้เกี่ยว
เกี่ยวคือ ว่าต่างๆ เกี่ยวผง มันก็แล้วงานนี้จีบ คนจีบผู้ที่งามคนจีบแม่
จะซื้อหยังล่ะ ฮะ จะซื้อหยัง จะซื้อหยัง โอ้หมอนี่บ่อยากได้เงินนะ เอาบ่เงินนี่ บ่เอาเงินก็บ่เอาอีก ถามชื่อก็บ่บอกบอกแหน่จะซื้อหยัง สิเรียนม.ใด เรียนม.แล้วบ่ ม.ใด
ม.2
ม.2 โอ้ คือว่าเก่งหลายเนาะ
สามอาจารย์
ดำนาก็เป็น อยากได้เมียแล้วบ่จักม.มีผู้สาวแล้วบ่จัก บ่
เอาบ่มาเกี่ยงเอาบ่ เอาบ่ อ้าวสิให้เอ้า
หมอนี่ให้เงินก็บ่เอาให้มาเกี่ยงก็บ่เอา ผู้สาวนั่งท่าอยู่ตู้ผู้ โอ้หมอ
เอ้า
บ่เอามาเกี่ยงก็บ่เอา
เฮีย
เอาสู้ๆเด้แล้วเลย
โอ้
ฮอดขั้นเลยเด้
หลายเรือ
ไปยัง
ของกูได้แต่ป้าเป็นเบอร์ใหม่
มื้อนี้ก็ มื้อที่6เนาะไข้มื้อที่6ไข้ยุงก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์นิดๆเนาะ จังสิเซานะตามแพทย์หมอหรือว่าตามคำแสงที่เคยไข้เนาะคำแสงไข้เกือบทุกปีพี่น้องไข้ยุงเนาะเพราะว่ามันมีเชื้ออยู่ในตู้บ่
มีแต่ทีมงานน้อยๆนั่นนะ
ฮอดยามนี้แล้วอยากเอาโลด ก็ได้ชวนกันออกมาอันนี้เนาะ ว่าสิออกมาแต่เพลแต่เที่ยงพุ่นแหละแต่ว่า อ้ายกี่น้อยเพิ่น
พี่น้อยค่ะพี่อ่ะ
ไปเวียกเนาะไปยามไปเวียกเพิ่น
อุ้ยหมวก
ก็เลยบ่ได้ออกมาเฮาก็หาก็ได้ออกมาเนาะ
สอน
ตอนนี้ก็3 โมง เดี๋ยวสิย่างออกไปลิ้นอยู่นาพุ่นแหละพี่น้อง เพิ่งอาก้อยก็ว่าสิออกมาหั้นแหละแต่ว่า ยังบ่เห็นเนาะย้านบ่ได้ออกพี่น้อง ผักอันนี้บ่ค่อยกินกับอัน ใส่เกลือบ่แม่นผักแว่นผัก
แวน พักน่ะเอียงเกาะพักเอียงเกาะ
นี่ผักแว่นก็งามมัน
พักเอียงเกาะอีแม่เนาะเอิ้น กินกับแกงมาใหม่ก็ได้กินก็ได้
เออ
พักอยู่ บ่แม่
บ่แม่นผักอันนั้น
พักน้ำเอียงสักอย่างนี่นะคือจำบ่ได้ พักแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ไถนา ฮอดยามไร่ยามนาแล้วพี่น้องคำแสงก็ ดำอยู่ทางบ้านเนาะดำได้2มื้อคือกันแหละแต่ว่ายังบ่ทันได้เมือเพราะว่าเป็นไข้ บ่รู้ว่าสิได้เมือหรือบ่พี่น้องคันบ่ได้เมือก็ เอื้อยดำกับ พี่อ้าย2คนเนาะกับลูกสาวผู้หนึ่ง ส่วนแม่คำแสงกับหลานอิหยังก็บ่ได้ดำ เพราะว่าค่าหลานแม่เลาก็เฒ่าแน่เลย คันบ่ได้เมือก็สิส่งเงินเมือจ้างคนให้จัก 4-5 คนเนาะ พอได้ดำซอยพอได้แล้ว ว่ายามว่าเขาดำ ปลาไทย นี่ก็เป็นนาที่ต้มแล้วเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปพบพ้อกันอยู่ หน้าเฮาพุ่นแหล้วเนาะ เฮ็ดอีหยังดีพี่น้อง ออกไปจุ่มไปจุ่มหลายๆ โอ้ สิเป็นเห็ดปวกนี่ก็บ่เนาะ ใช่ว่าเห็ดใหม่ ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ โอ้เพิ่นเอาไม้บางลำมาอันนั้น มาสอดใส่ ไม้เป็นไม้ใหม่มาใส่ 2-3 ลำ ไข่ พร้อมกันดีแท้ๆไข่
แนงเอาใหม่ครับ
ผัวทั้งเมีย
นี่เฮ้ย พี่แนงกับมักลายนอกับมักไง
ส่วนเวลาแกงบัดเช้าไข่มื้ออื่นมื้อหื้อ
มื้ออื่น
มื้ออื่นเช้าไข่ของไข่เนาะพี่น้อง แหนงหลายเลย
บ่ ใช่ไหม
ตอนนี้ออกมาฮอดหน้าเลย
เออมันบ่
เพิ่นดำได้หลายเติบแล้วเด้อ แต่ว่า มีไฟไทยตัวนี้
ผักแหวน
มันอยากติดเนาะ ตกกับมีคือหมอน
สวัสดีเอื้อยเยี่ยม มื้อนี้ปิดอันนั้นเนาะ ปิดร้าน ปิดร้านบ่
ติดหา ออกไปขายหน่อยหนึ่ง
ถุงหนึ่ง
สองสามทง
ถุงหนึ่งเบิดมือ
ลูกค้าเขาถ่ายอยู่ถึงเธอได้ทง ค่าอันนี้ที่ ค่าดำหน้าอยู่ในก็จะถึงหอดที่2 โมง
มาดำนา
หอดลูกค้าเขาก่อน
มื้อนี้
ฮะเออว่านี่โลกะ อันนี้ก็100ป้าย200นี่ แต่ว่าพากันดำเบิด100ป้ายเด้อ
มื้อนี้ เดี๋ยวแย่มาโลกาเนาะไอ้กี่หน่อยไอ้คำไซผู้ คนที่ลงไถนาปะ
เนี่ยมันนะ
แสดงหน้าที่ไทยนี่บ่ทันบ่มีเบิดแล้วแม่นบ่
แน่นะ ที่สันนิสินาที ถ้ามันบ่แดดก็มากจังสี่ป้าเสือแขนยาวก็มุ่งมัดก่อน มันแดดแต่ขยันดำ
โลกาแล้วพี่น้อง มะขามหน่อยมีอยู่บ่
ข้ามหน่อย
ใหญ่ปานใดวะส่ำใดวะ
สิบ่ได้แต่ว่าข้ามหน่อยก็ใหญ่ซ้ำนึงนี่แล้วเขาเนี่ย
โอ้ยอยู่หน่อยมันขึ้นอยู่
ยำได้แล้วเด้เนาะ
นี่เป็นบ่แม่นใจ
อยากยำหน่อยหนึ่ง
ได้ เพราะว่าเขาเอาดอกมะขามมากินโดนเลยเด้ มันหลายวัน
มันเล็กน้อยมันหน่อยมันขึ้น
เก็บมะขามก่อนพี่น้อง พูน
มาถามสุดเด้150 เลยเนาะหรือว่าหาเท่าไหร่
อืม ขายมาก มากินตับสม
ค่ำแล้วพี่น้องพากันขึ้นแต่งานหน้าแล้วเนาะ เอื้อยแย้มกับอ้ายจีน้อยก็
สบายดีพี่น้อง
ทานเป็นตูเป็น
สบายดีทุกผู้ทุกคน FC บ่าวคำแสงนะพี่น้องเนาะ
อืม
มื้อนี้หลังจากขึ้นแต่ไฮตะนาก็มากินตำสมพี่น้องซุ่มกันเนาะทั้งน้องสาวลัดเพิ่นซื้อมา
ทำไปเลย
ถือมาจนแจ็คชั่วโมงแต่
4-5 ชั่วโมงลืมกินพี่น้องใส่ในถุงเมียนจนเกลือสิเอามาคืน จนมีไข่เบิดพี่น้อง
มาแล้วบัดสิเมื่อแล้วเพิ่นว่า
แม่น
อ้าว
เอ้าจือได้อยู่
ส้มตำว่า แล้ว ไข่ลูกก็แล้วเนาะว่าสิซื้อมา ให้เอื้อยแย้ม
เรื่องเนาะโลกะเมื่อยเนาะ
แม่นทั้งน้องสาวลัดมาเยี่ยมมายามทั้งเจแย้มคนโกกินข้าวโต้ส่งเด้อทั้งบ้านพี่น้องเอ้ย
อืม
ขอบมกขอบใจน้องและสื่อตำจุ่มมาให้กิน
สั่งไข่ลูกมัน10หน่วยแต่ว่า
บ่ทันมา
ไข่ลูกบ่มา
แก็บฮอทันมา
ไข่ลูกสงสัยไข่ลูกเมาแล้วตอนนี้
จะได้กินไข่แม่
ว่าแก้วหนึ่งว่า
จะได้กินไข่แม่แล้วบัดนี้
เดี๋ยวมึงจะ3 โมงอ่ะสัตว์
เพิ่นโทรมาแล้วเด้บางอย่างนี่ว่าแนวใดบ่ได้มา
มาจ้ะ
หาก่อน
มันอยากคือเปลือกหมังนาวนิดนึงเนาะ
เปลือกของหน้ามันดิบเด้
อืม
อ่ะบอกคือกินมันน้อยนึงอยากขายคือหมังนาวลงเนาะ
อืม
พิษไข่สิวายสักอย่าง
สวงเลย
อืมไม่ยังรอกินน้ำส้ม
ไม่ตัว
ตำชุบบ่เพี้ย ตำหง
โจมาเอาขึ้นไปทั้งเฮือนหน่อยเด้อหัวไว้กายทางเฮ้ยโดด
200,000 ปลายว่ะ
บ่แสนปลายสองแสนหาต่อได้130,000มักจก150,000พี่น้อง ต่อได้130,000แม่น
กระเพาะ
ยัดเข้ากล่องเตียงก็ได้
มาเรียกเมื่อยกินยังแต่ข้าขับแสว
แซ่บแล้วมื้อนี้ ตรงไห้ตรงหน้ามันแซ่บเบิดมื้ออื่นแกงหน่อไม้เนาะ
สดๆ
เอาเพียงทำไมสู้
สิหาหน่อไม้ทามื้ออื่น
กับเย็ดพ่อแม่
มากินได้บ่
หาก็เลิกอันนี้คือกันบ่ หาก็เลิกเวียกคือกัน
อืม โอ้หมอนี่สีน้ำใส่เหือนหมอ
พูดออกมา
อืมโคตรผักโคตรหญ้า ได้จักไร่อ้ายกินเหรอ
เลยหน้าตัวใดว่า2 4
เต้า
6
บ่จะห้อง
7 ไห้
ตำก็พอดีแล้วลำสองมื้อ
หนูลำเดียวเก่าให้
อืม
7ไห้
เป่าหลอง
เฮ็ดให้มันไทย เพิ่นบ่ได้ขาดมาอื่นพู้นบ่
มือเช้านะ ขาดไปได้มันอันนี้
มื้ออื่นขาด
ขาดก้าวะ ในเสาร์อาทิตย์นี่คือชีวิตเบื้องทึก
เช้าไปกินนะ
พอดีกับกะเด้อลูกพี่น้อง
อืม
กะในตา